สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนี้นิวนะครับก็ไม่รู้ว่าผมได้ถ่ายคลิปไว้ป่ะเดี๋ยวมาเล่าใหม่ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเผื่อไม่มีคลิป footage นะครับก็ นี่ฮะอันนี้คอมนิวนะครับเป็นเครื่องนี้นี่ นิวจะใช้อยู่ประจำนะเครื่องนี้นะครับสเปคจะเป็น FX 6003 นะครับแรม8นะครับแล้วก็การ์ดจอ R7 แล้วก็มี SSD 240 มีฮาร์ดดิสก์300 ฝาจิกนะครับ ก็ อาการเครื่องก็คือต้องดึงปลั๊กแล้วเสียบใหม่ถึงจะติดนะครับ เปิดพัดลมหมุนทุกอย่างหมุนแต่ ไม่บูต Windows นะครับก็เลย น่าจะเป็นที่ Power Supply นะครับต้องดึงปลั๊กแล้วเสียบใหม่ถึงจะติดก็เลยไปซื้อ Power Supply มานี่เป็นมือ2นะครับ ก็รุ่นเดิมที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับเป็น Deluxe นะครับ V6 นะครับซึ่งก็เครื่องตอนอีกเครื่องนึงก็ยังใช้อยู่นะเนี่ย เปิดเป็นเซิร์ฟ run ไว้อยู่นะครับเนี่ยเป็นเครื่อง Intel ตัวเนี้ยนะครับก็ยัง run อยู่ Deluxe ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรผมก็เลยใช้ Deluxe แล้วราคาตอนเนี้ย อันนี้ซื้อมามือสอง300กว่าบาทเองนะครับ390เกือบ400ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ มันมี G-View กับ Deluxe ผมก็เลยเลือก Deluxe ดีกว่านะครับเพราะ G-View มันค่อนข้างจะนานเหมือนกันแล้วครับ ตัวนี้ก็เลยซื้อเป็นตัว Deluxe มานะครับถ้าเกิด ผมคิดผิดยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับแต่ผมคิดว่า สำหรับตัวผมก็ใช้ Deluxe มาแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เลยซื้อ Deluxe มาอีกนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาประกอบเข้าเครื่องกัน ตัวนี้ power supply อยู่ด้านบนนะครับ มันใส่อย่างนี้ได้ไหม ให้มันเห็นได้นะใส่ได้อย่างนี้ใส่ได้ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้จะบัง ใส่นี้ดีกว่า มันดูกลับหัวหน่อยแต่ก็สวยดี ก็เดี๋ยวลองประกอบดูว่าจะเป็นไงนะครับ ได้ตัวเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ยติดได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่ามัน ฝั่งนี้ไม่มีรูฝั่งนี้ก็ไม่มีรูไม่มีรูนะครับ ติดได้ตัวเดียวตรงนี้ก็แน่นหนาอยู่เหมือนกันแน่นหนาพอสมควรนะครับนี่ แน่นเลยแหละ ก็ไม่เป็นไรตัวเดียวไปนะครับต่อไปก็เป็นการจัดสายนะครับ ที่จริงสายมันควรจะอยู่ด้านในนะ คราวนี้ที่เก็บสายก็จะยากแล้วเพราะว่าสายมันอยู่ด้านนอก งั้นเดี๋ยวเรายัดไปข้างหลังออกให้หมดก่อน ก็ร้าน Power Supply เนี่ยใครที่อยากดู Power Supply มือ2ราคาถูกๆนะครับสามารถไปดูได้ที่ลิงก์ใต้ล่างนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้าน Power Supply มือ2ไว้ให้นะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วนี่ติดตั้ง power supply ใหม่นะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราลองประกอบเข้าไปดู ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ มา ติดแล้ว ไหนดูดิจอขึ้นยัง
ปึ๊บ เอาจอฟ้า จบเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเคยเห็นหน้าจอนี้มาตั้งแต่หลายวันละ อ๋อ อันนี้คือเขาแกล้ง ไอ้ฮักกี้ฮอกกี้
นี่ฮะท่านผู้ชมติดแล้วฮะ ก็ตอนแรกเนี่ย เดี๋ยวรอดู หลังจากบูตหน้านี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะบูตไม่ติดนะครับ จอก็จะดับ แล้วส่วนพัดลมก็จะหมุนนะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ แล้วลองดูว่าจะบูต Windows ไหม เรียบร้อยเข้าหน้า Windows แล้วก็ ผ่านเรียบร้อยครับสำหรับการ ซ่อมเครื่องคอมของน้องนิวนะครับ
เก็บของ
ก็เดี๋ยวดูระยะยาวว่า power supply ตัวนี้จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ ไหนนิวลองเปิดเกม Roblox ภาพสวยๆ ก็เดี๋ยวเอา power supply ตัวนี้ไปเคลมนะครับ ซึ่งมันยังมีประกันอยู่นะ โอ้โห น้ำหนักก็ต่างกันแล้วอะตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวเคลมมาทำอะไรเล่นๆนะ เนี่ยมีวอยประกันอยู่เดี๋ยวก็เอาไปเคลมนะ ประกันยังเหลือต้อง2 ปีนะครับ จับน้ำหนักระหว่าง Deluxe กับตัว ดีเทคนะครับ <laughs> ต่างกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดู อันนี้ลองเปิด map ภาพสวยๆสัก map
หนูเพิ่งสร้างภาพเนี้ยมันอันนี้สวยปะ
ลองเข้าดู ปกติมันดับใช่ป่ะล่ะแบบเนี้ย
ใช่
อาการอีกอาการนี่คือพอเล่นเกมหนักๆแล้วคอมดับนะ นิ้วกด ESC ดิ ไปตรงคำว่า setting อ่ะที่เป็นรูปเฟืองอ่ะ เลื่อนไปล่างดิเลื่อนลงอีกเลื่อนลง Quality Graphic 10 นะครับ โอเค กดกลับได้เลย ลองเล่นดู เนี่ย ก็ไม่ดับแล้วนะครับ
นะแต่ก่อนในฉากไว้พังอารามันอยู่ตรงนู้นนะ แต่ตอนนี้มันย้ายมาตรงนี้ละ
นิวลองหูฟังนี่ติดไหมพี่เสียบหูฟังอะไรด้วย น่าจะติดนะ ก็โอเคครับท่านผู้ชม ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งอาการคอมดับมีหลายอาการนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นที่ความร้อนของ CPU หรือว่าความร้อนของการ์ดจอก็ทำให้คอมดับได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่เครื่องไป แต่เครื่องนิว
ติด
โอเค แต่เครื่องนิวกับเครื่องผมเมื่อคลิปก่อนก็คือเครื่องนู้นนะครับ ก็คืออาการเดียวกันก็คือ power supply เสียนะครับ ก็ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะยาวว่า power supply มือ2ตัวนี้จะดีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าเกิดยังไม่มีผมเขียนอะไรเกี่ยวกับ power supply ก็แสดงว่ามันยังไม่พังนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้าเกิดผมตอบก็คือผมรู้นะครับ ถ้าเกิดผมกดหัวใจหรือว่าไม่ได้กดหัวใจก็คือยังไม่รู้นะครับ อาจจะรอ ผู้รู้คนอื่นมาตอบให้แทนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์ subscribe ด้วย พูดรอบที่อะไรแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้รายการต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ